ต่อไปเป็นบทสวดพระคาถามหาจักรพรรดิของหลวงปู่ดู่วัดบางสะแก จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เพื่อความเป็นสิริมงคล ซึ่งเป็นบทสวดที่หลวงปู่ท่านได้มอบไว้เพื่อให้ศิษยานุศิษย์ได้สวดเพื่อความเป็นสิริมงคล นำพาความเจริญรุ่งเรืองต่อชีวิต ทำมาค้าขาย เจริญรุ่งเรือง บรรเทากรรมต่างๆ ให้ทุเลาเบาบาง ทั้งเป็นการสวดเพื่ออุทิศส่วนกุศล ให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย เริ่มด้วยการตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธัง สีวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทูระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทัง สีวรีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทูระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทัง สีวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทูระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ ด้วยอานุภาพแห่งการสวดพระคาถามหาจักรพรรดินี้ ขอบุญจงถึงแก่ เทพยดาอารักษ์ทั้งหลาย ตั้งแต่16ชั้นฟ้า15ชั้นดิน พระพรหมเทวดา รุกขเทวดาทั้งหลาย เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าป่าเจ้าเขา นักบวชฤาษีชีไพร คนธรรพ์ พญานาคพญาครุฑ พระแม่ธรณี พระแม่คงคา พระแม่โพธิ์ศพ ตลอดทั้งเทวดาประจำตัวข้าพเจ้า พระภูมิเจ้าที่ทั้งหลาย ตลอดทั้ง วิญญาณสรรพสัตว์ทั้งหลาย วิญญาณโอปปาติกะ วิญญาณเร่ร่อนสัมภเวสี เปรตอสุรกาย และสัตว์เดรัจฉาน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ขอให้ท่านจงได้รับ ผลอานิสงส์ จากการสวดพระคาถามหาจักรพรรดินี้ เมื่อท่านได้รับแล้ว ขอจงส่งผลให้ ผู้ที่ได้สวดพระคาถานี้ จงมีความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดขอให้สมมุ่งมา่ปรารถนา เจริญด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ ด้วยเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ